เออกูไม่ไหวแล้วเออกูต้อง stream แล้วนะไม่ไหวแล้ว โอ้แล้วอาร์ตก็ไม่นอนเนาะเดี๋ยวได้เปิดลำโพงก่อนมันไม่ได้ยินเสียงอาร์ตว่ะ ไม่คูล
ทำพาสปอร์ตเพิ่งเสร็จ
พาสปอร์ตว่ะไปไหนเนี่ย
ไป ไปไอ้นี่ออสเตรเลีย
เฮ้ย
ฉีดไฟเซอร์ว่าออสเตรเลีย
เออฉีดไฟเซอร์บ้าเปล่า
เฮ้ยอเมริกาเขาเข้าเขาให้ฉีดไฟเซอร์เลยนะ auto เลย
เชี่ยมาคุยเรื่องวัคซีนเหี้ยอะไรกันตอนกู
เออก็ไปฉีดอยู่นู่น
stream เฮ้ย I'm in a low
อืม
แบรนด์อะไรดีอะ
เสียงเขาเป็นแปลกๆเสียงกัญจาวะ
เออเปิดลำโพงแหละเป็นอย่างนี้ มันทุเรศว่ะไอ้เหี้ยโดนด่าทุเรศว่ะ
ไม่ไม่มันเป็นเสียงแบบแปลกๆไอ้เหี้ย
มันเป็นยังไงเสียงเป็นยังไง
ไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะ
ไมโนบุ๊กนะไมโนบุ๊ก
แล้วมัน เหมือนดำน้ำเหมือนดำน้ำคุยอ่ะ
เออทำใจไป
ดำน้ำแล้วก็แบบน้ำน้ำอยู่ในโอ่งแต่ว่าโอ่งน้ำในโอ่งมีแค่ครึ่งเดียวอ่ะ โอ้เน็ตแดง
เอาแล้วเด็ดแดงแล้ว
อยู่เขียวอยู่เขียวอยู่
เล่นกูแล้วเล่นกูแล้วอาร์ต
เอ้ยใช้ดีแท็กอยู่ไม่ได้ใช้เน็ตเจ้าสัวไม่ห่วง
เฮ้ย โอ้
ถูกแล้ว
เฮียฟอเรนแม่งเอาเรื่อง
อ๋อแล้วโอเคโอ้มีคนรักลุงเยอะเลยมีคนรัก โอ้ พูดผิดที่ว่ะเทคเคที่หายละคือโดนเตะออกจากเดวิลแท็กเลย โอ้ยโรดิออนรอกูด้วย โอ้โหดูดูดูลงดูลงกับเมดดิเชี่ยโคตรเชี่ยเลย
เอาเว็บการเป็นของฉันน่ะ
เออเป็นตาของฉันเลยเนี่ย
เอานะไวเลยว่ะแม่งปิดสองทุ่มว่ะ
เอ้ยเอ้ยโดนฟอเรนลัดกดเล่นเออ
อะไรอะไรปิดสองทุ่ม
ร้านข้าวอ่ะไม่มีข้าวกินเลย แก๊ป
เห็นว่าเห็นอยู่กรุงเทพไอ้ปิดเซเว่นปิดจากหกโมงเลยนะตอนไปเชี่ยตกใจเลย กำลังเดินซื้อของอยู่ ประมาณห้าห้าโมงครึ่งไอ้เชี่ยมันบอกว่าอะไรวะ ไอ้อีกสิบนาทีจะปิดแล้วนะคะลูกค้ารีบเลือกของแล้วก็รีบจ่ายตังค์เลยนะคะไอ้เหี้ย
อาทีมชิบหายหมดแล้วอา
เฮ้ย
อากูชิบหายแล้วโอ้
เหี้ยใครจะเป็นหลับไอ้เหี้ยโอ้จะตายไอ้เหี้ย
โอ้ เมกูแตกอาเมกูแตกเฮ้ย
เอ้ยมันจุกอยู่มันจุกอยู่มันจุกอยู่มามามาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บนะ
เฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยวจะตายอาร์ต
ชิบหายแล้วกูก็จะตาย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย กลับบ้านเลย ไอ้ลีกูยังโยนอยู่เลยเนี่ย
เอ้ยไม่ได้นะ ดาวนะดาว
ไอ้พี่ดิวก็พูดกูแบบนี้แหละ
เออเพื่อนกูโดนแล้วโอ้ไม่ ใจเย็นๆกันก่อน
จะมาจะยีซ่านเฮียอะไรทำนี้
เฮ้ยใครเปิดอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหวเลยเฮ้ยแล้วมึงลงมาทำอะไรกับเลนกูเยอะแยะเนี่ย
ก็เลยลำช่ำเหรอวะไอ้ที่มันเกือบโดนว่ะเออ
ช่ำช่ำอยู่ ช่ำอยู่ ช่ำพวกเฮีย
ดีนะจูพัน แต่มันเอออยู่นะช่วงหนึ่งเมื่อกี้ตอนตอนวัดกันกับมันนะ
อ๋อไอ้เฮียกูเอ๋อแทนไอ้เฮียกูคิดว่าอยู่อย่างนี้ จะหาเงินจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยบนจะเล่นแล้วว่ะพอยังไม่เติมแม่งเอ้ยกูกำลังไปว่ะ
เล่นแล้วไม่ไม่จ่าเล่นแล้ว ไม่จ่าเล่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฮีโป้เปิดอันตีแล้ว
กูไม่มีแอนตี้กูลืมเออ
เออมา Nun Jaa กูเอ้ยอันตีมันหมดแล้วฮีโป้อะ โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ยังไงน้องอาร์จะเอาห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม แบบช่างนายกย่องเนาะเอาทาร่ามาขโมยเวท มากูโดนเวทแล้วไม่นะ
ไอ้รีฟาร์มไปเออกูก็ว่างั้นเลยเพื่อน
โอ้ไม่นะกูโดนแล้วเพื่อนมารับกูหน่อยเพื่อน โอ้ไม่นะ โอ้ฟ้ากูโดนลูดโอ้ไม่ เอ้ยกูกลับมาสวนละ เอามากูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ หมดแล้วข้อนะ เอ้ยมันจะดึงกู ไม่
มันเข้าแดงไอ้อาร์ต
ไอ้เหี้ยมันเข้ามากู เข้าไม่ได้
<laughs> ลากแดงให้อาร์ตก่อนเฮียจีชิบหาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูดูทาร่าคนหิวสัตว์ไม่สนใจโอ้โห
โอ
กู้ว่าจะเจอ
ยแล้วมึงคิดว่ากูช่วยมึงได้ไหมโอ้ยไอ้เหี้ย
แล้วอย่ามาร้องว่าจ่าไม่ช่วยนะไอ้เหี้ยดูอะไรตัวเหี้ย
อืมอย่ามาว่ากูโง่ด้วยไอ้สัตว์
หาตัดเลือดเอ้ามึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ยว่ารอตัดเลือดก่อนแล้วค่อยบวก
โอ้ชิต เออมึงมึงรีบเล่นไปไหนกูไม่เข้าใจ มึงดูเงินกูกับเงินมันดิดูพวกมึงเล่นกัน
ค่อยบวก ค่อยพวกเหี้ยอะไรของมันวะ เฮ้ยเออเออพอเล่นเติมกลาง นี่แขกล่างเลยเหี้ยมันดักเล่นเมดรัวๆเลยเนี่ยเฮ้ยดักดักไว้ดิฟอร์เรนจะมาเคลียร์
ใช่ใช่ มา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 
มาแล้ววะ
โอ้ เย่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 
เออมันมามา
เย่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 
มาเลยเอ้ยมาจ้า
เย่ เย่ เอ้ เออมาอะไรกันเยอะแยะไอ้สัส
ไอ้สัตว์เอ้
เอาบนแตกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ยกูเกือบ กูเกือบโดนลูดแล้วกูเกือบโดนลูดแล้ว เนี่ยบอกแล้วใจเย็นๆเงินกูแซงมาแล้ว
มังกรจะเกิดว่ะ
ให้มันหน่อยแล้วกันจริง
เฮ้ยมันพากันเอาล่าแล้วเว้ยเฮ้ยแต่ว่า
ๆเออมันพากันไปเล่นล่างกันหมดอะ
Destroyed a tower.
ต้องเคลียร์กลางก่อนวะ
ใช่ใช่ บนกูปล่อยบนกูปล่อยแม่งแล้ว
เอ้ยพอเล่นอยู่บนคนเดียวนั่นน่ะเราเล่นกลางได้ป่าวะ มันต้องมากลับมากัน มันกลับมาแล้วไอ้เหี้ย เราเปิดมังกรก่อนเขาจะเอานะ
ระวังฟอเรนนะ
เคลียร์เคลียร์ไว้กันโอเคเนี่ยฉีกออกมาทางขวาแล้ว
ว้าวได้ไง
เอ้ยฟอเรนบาลา
ได้ไงว้าวอาร์ตออกมาเลย
เอ้ยมันเดินแตกอีกแล้วเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวโดนเชือกพิเศษเลยนะเฮ้ยโอ้
เอ้ ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมันต่อยมือกูต่อยมือกู
โย่ what's up boy โอ้มากันเยอะจังวะ
ต่อยมือกู
เฮ้ยเฮีย
ทาร่ามึงมึงก็ไม่มาไอ้เหี้ย
อืม
นี่มันจะแตกแล้วนะ นี่มันกล้าป่ามันเป็นอะไรเอ๊ะกูถามละ ยิงอยู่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 
เฮ้ยฟอเรนฟิกไอ้เหี้ย
ไอ้ลิโป้โดดหน้าลิโป้โดดหน้าลิโป้โดดหน้าไอ้คลองคลองคลองแล้วคลองแล้ว
ฟิกทำควยอะไร เอาได้เหรอ
คลองแล้ว
เอาได้เหรอ
ล่างสูงอ่ะ เออมีคนเปิดให้เราไปตีละ เอ๊ะมันเห็นไหมไปการล่างนะ
เชียร์ทาร่าล่อซื่อไอ้สัสล่อซื่อล่อซื่อเออ
น่าจะมากลางกลางกลาง
ล่อซื่อไปล่อซื่อไปเออเอาได้ตีดิอาร์ต อาร์ต
เอาเอาเอา
อาร์ตไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยกูว่าแล้วไอ้สัส
ตัวกูไหล ตัวกูไหลไอ้เหี้ยตัวกูไหลไอ้สัส โอ
โอ้
โคตร้โจดไอ้เหี้ยไม่ได้ของ
เสียดายไอ้เหี้ย เอ
โอ้เสียดายว่ะ
อ เออ
โอ้
เดือดไหลเหรอกูคิดว่าจะตีให้ตายไอ้เหี้ย ไหน
ไม่ตัวกูไหล ไม่เห็นเราเดินยาวเลยอ่ะเดินไปเดินให้มันดึงด้วยโอเค ไอ้โป้ผมบนอย่างนี้คลองอีกรอบนึง
อยากได้กลางเออ เว้ย ไอ้เหี้ยรอเลี้ยว รอเลี้ยวดักพุ่มกูนะเว้ย
เอ้ยวันนี้มันมาจ้า
เอาคนก่อนดิอาร์ตเอาคนก่อนดิอ่าเออได้ได้ของอยู่
เอ้ย
เฮ้ยออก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 
โอ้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 
ออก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 เป็นคนหิวเฮ้ยออกกูบอกให้ออกไอ้ แตกกันนั่นน่ะแตกกันนั่นน่ะ
เอ้ยกูหยอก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 กัน โดนกูหยอกไอ้เหี้ยวันเดอร์อย่างเจ็บอ่ะ
ไอ้เหี้ย
บอกเลย เอ้ยมันเข้ามือกูไอ้สัตว์เอ้ยอีกแล้วเหรอกูเนี่ย
ชิบหายเฮ้ยนั่นนั่นน่ะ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 
เฮ้ยกลางกลางนั้นนั้นเหมือนมันเจ็บแล้วนะ
บนทำแล้วเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ ทำยังวะ
เฮ้ยมันไปปิดนะ
โอเคโอเค เฮ้ยฟอร์เรน
ฟอเรนกูด้านล่างยาวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Tower has been destroyed.
ยังไม่ถึงนะ แต่เขาเปิดมาขวาล่างนะ
โอเคโอเค มังกรได้นะอาร์ต
ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยกลางกลางเยอะจัดเลย
เฮ้ยแต่กลางโดนว่ะ ยุบมาดิเออ
มันมันขึ้นบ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 น
เห็นลูบูโยกหัวขึ้นมาอยู่
เฮ้ยมึงจะเอากลางให้ได้เลย
โย่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเอาขาวเพียบเลยเอ้ยฟอร์เรนไม่อยู่ฟอร์เรนไม่อยู่ฟอร์เรนไม่อยู่รวมรวมรวมออออเอ้ยวีโป้เปิดอันตีแล้วนะ วีโป้เปิดอันตีแล้วนะ
เออ สดชื่น
อ้าวเพื่อนเพื่อนกูหายไปไหนวะเนี่ย
You have been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิโป้มีอันตีแล้วเอ้ยลิโป้กักกูลิโป้กักกูไว้
ฟอเรนฟรีฟอเรนฟรี
ถอยถอย
ฟอเรนฟรี เฮ้ยอย่าเล่นเยอะหรือ
แน่ แน่ลิโป้ไอ้สัตว์กูเห็นนะไอ้เหี้ยโอ้มึงต้องไปเคลียร์ฟอร์เรนว่ะ
มันฟรีมันฟรีมันฟรี
เรื่องกลัวน่าเคลียร์ เออ
เกมแรกมาก็ให้กูวอร์มแรงเลยเนาะ เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเรนดอร์ตัวนี้ เอาว่า
กูยืนกูยืนตีหลังหินไม่เกิดอะไร
แม่งเอ้ยเวฟไม่ทำอะไรเหี้ย
เออนั่งไปกลางกันอย่างเดียวเลยอยู่
Your tower has been destroyed.
จึก
ฝากกูอีกแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเอาว่า
เฮ้ยสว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 ย
<laughs> ไหวไหมเฮ้ยคนทักมาไหวไหมอ่ะอาร์ต เฮ้ย
แหวกูไม่กลับหรอก เฮ้ยลิโป้จะตายลิโป้จะตายเยี่ยมตีหมด
เอาป้อมกลางให้กูก่อน
อันตีหมดแล้วนะลิโป้ใช้อันตีแล้วนะโห อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า เราจะท้ายล่างอยู่ ล่างมา
น้าจะเกิดว่ะเฮ้ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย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 เออเออเออ
เฮ้ยกูรอดเรื่องตี
เออ
กูรอดเรื่องตี
ทำบนก่อน โยดาเลยวะ
เดี๋ยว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 นึงดูดูดูก่อน
เอาเลยก็ได้มั้ง
เฮ้ยไวไวโอเอ้ยเปิดเปิดเลยเปิดเลย เฮ้ยมันโถมมามันโถมมาแล้วมันอยู่ตรงนี้เยอะต้องต้องแยกทำบนก่อนปะ
ไปได้นะหนึ่งนะ ยิงกันนั้นต้องเป็นกูไปนะเว้ย
เออหายากูไปแล้วเอ้ยลิโป้อยู่บนเปิดเปิดเปิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอยู่นี่ก็ได้
เนี่ยกูเปิดละ
เฮ้ยมันเอาทาร่ากูมันเอาทาร่ากูแป๊บนึง
เอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนปล่อยปล่อยมันมันให้มันดึงตีมาก่อน
ตีเฮ้ยมันมันลากมานี่แล้วลากมานี่แล้วอ่ะเร็ว
เหมือนมาแล้ว
เร็วลากมานี่แล้วเอ้าสัตว์ลากมาทำพวยเลย
โอ้ยเลยมันก็ไล่กูยาวเลยนะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวโอกินยิงกลางแตกเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยฟาเรนลำอะไรกูอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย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 ระวังแอลขวาเทียบนะเว้ยมันไล่กูเหรอวะ
มาเตี่ยวไปแล้วมันเตี่ยวไปแล้ว
เอ้
เฮ้ยมันเตี่ยวไปแล้วมันเตี่ยวไปแล้ว
ยสามตัวนะตรงนี้
เออเออเออ
Extinguish the self.
ไอ้ลูบูอยู่บนเหรอ
ใช่ใช่ต้องปล่อยกลางแล้วนะ
แล้วใครอ่ะ
วันเดอร์โรเดียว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 กลับไปได้กลับไปได้เสียเซฟเสียเซฟนะ
เออใครอ่ะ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 
อ้าวโรลิออนกูเสียอันตีโง่อีกปะเนี่ย
เอาเลยไหมหรือจะให้ไปทำคลิปมา
อืม มันมันจะเล่นตรงนี้วะ
ระวังนะเว้ย
เฮ้ยลิโก้เจ็บอ่ะเฮ้ยมันเสียอันตีแล้วเสียอันตีแล้ว
My path is clear.
กูทำเว็บบนให้ก็ได้ปะเฮ้ยตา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 ยไหมนะ ตายเออตายให้กูเถอะ
ไม่ตายกดแข็ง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 
เออ สวยเฮ้ยฟาเรนเออเฮ้ยตายหมดตายหมดอุ้ยเลยออนสวยว่ะ
เฮ้ยสกายเกิด
เออสักทีนึง
สกายเกิด
ไอ้เหี้ยเว็บกำลังมาเว็บกำลังมาทำบนล้อกัน เฮ้ยไม่ทำบนแล้วทำแม่งกลางเลย
Softly.
อืมทำโบกัน เอ้ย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 
เอ้ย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 เออเออ
กำลังไปกำลังไป
เออเออ
นี่พอมันจะแตกมันจะแตกมามา
เออเออ
จบได้จบเลยนะ
Your team has destroyed
ที่ผ่านแล้วดีดับ
ตุ้ม เออเออเออมันขัดมันขัดดาวกระจายกูเออ
Your team has destroyed a
เออตายซะไอ้สัสเอ้ยเหี้ยเอ้ย เออโดนดิ้งน้องอาดเออ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมังกรเกิด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกจุก
Your team has destroyed
ว่าตายไป
เออไอชิบหายเอ้
ชิบหายเลย
ยเก กูหนีไม่ได้
<laughs>
คาร่าไม่รับเลยสัตว์
เอ้ยลูบูไล่แล้ว มีคนเนียนไอ้เหี้ยสามทางปะเนี่ย
โอ้โหชิ้นเลยโรยอนแรงอยู่นะ เฮ้ยมึงรำงั้นเหรอ
เอ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรน่ะ
เพื่ออะไรวะ
เอ้ย
An ally has been
หลับ
เฮ้ยเหี้ยพวกมึงสองคนลุมเอาลูบูเลยเหรอวะเพื่อนเฮ้ย
เฮียไอ้ เอ้ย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  อ้าวอ้าวรอเลี้ยวนะเว้ยน่ะนั่นรอเลี้ยวนะ
เฮ้ยเหี้ย
เชี่ยโคตรแรง
เหี้ย เหี้ย ไอ้
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าน่าจะตายตัวเหี้ยเนี่ยแหละ
เหี้ยก็แรงเลย
ไอ้โดนตามโดนตามไม่โดนตาม ไอ้โดนตามจุ๊จุ๊จุ๊
จุกจุกจุก เสีย เฮ้ยสองบัฟอ่ะ
ไม่ยอมแพ้เลย
เอาอะไรก่อนดีอ่ะมังกรมามา
เออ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 มังกรมังกร
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮียนะสัตว์อะไรครับหน้า
เอาเกินเอาเกินเอาเกิน
เฮ้ยโรดิออนมันแรงขนาดนั้นเลยวะ
แรงโคตรแรง
เฮ้ยมันเล่นกันสองคนด้วยนะประเด็นนะอยู่กันสองตัวไอ้เหี้ย
แรง
เกิน เอาน้ำไหมครับเอาน้ำไหมครับ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
เกินไปเกินไป
โหกูไม่มีของกันตายเลยแค่
เกินไป
Extinguish the
เฮ้ยดูทาร่าดิเฮีย
ปล่อยไปกับเว็บกลางอย่ามาออเดอร์เลย โอ้มึงจะห่วงฟ้าทำไมมา โอ้ย
กูจะไม่โดนไบโอกิ้งยิงนัดเดียวตายเนาะ
My path is clear.
อุ้ยอุ้ยเชี่ยกูโดนอะไรวะ
ว้าว เฮ้ยไหวไหวไหว
ไอโอไล่ยิงกูเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเตะจะลำ เฮ้ย เฮ้ยตัวเทพแตกอาร์ต
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส มาโซนแต่แรกก็ได้แล้ว
เฮ้ย
เหี้ยโดดเข้าไปซื่อๆ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยเหลือไปโอเลตนะเว้ยเฮ้ย
โดนกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เฮ้ยเกมพีคไหมเนี่ย ไม่น่าโยนเลยเฮีย
Abyssal Dragon has not respawned.
ของกูพอซื้อโอ๊คปะวะ
Beautiful.
เฮ้ยเงินไม่พอซื้อโอ๊คเลย
Strike from the shadows.
แม่เก็บ
On my way!
เฮ้ย
Like a leaf on the wind.
เอางั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเว็บก่อน
รู้อยู่รู้อยู่
Tread softly.
ลูบูบีเขียวนะเว้ย
Abyssal Dragon has not respawned.
เว็บกลางไว้กันเดี๋ยวรอฟอร์เรนก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บ้าว เฮ้ยโดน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 
มันใส่ มันใส่คาร่า
Give it a whirl. Beautiful.
เชี่ยหล่อเลี้ยว
Has been defeated.
ไอ้เหี้ยหล่อเลี้ยวเอ้า
An ally has been defeated.
เอออากูเต้
You have been defeated.
อ่าจีจีสัตว์
Enemy
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จีจี
โอ้ยไอ้ทาร่ากูไปตัดขี้กลางดิไอ้โง่
สัตว์
ทาร่ากูไปตัดบอด แล้วมึงไม่ตัดกลางล่ะครับ
บอกแล้วให้ไปวอร์มโดนอื่น
Your tower has been destroyed.
อย่ามาวอร์มในแรง
Your tower has been destroyed.
ว่าตาย
อื
เอ้
ม
ย
โอ้โหกูเลยอย่างชอบเลยไอ้สัตว์แม่งเอ้ยสามทางกูยังแพ้
เออ
ทาร่ามึงไม่ตัดกลางล่ะครับ
รอเลี้ยวตัวเดียวเฮียตายหมดทีมไปสัตว์อย่างฮาเลย
ทาร่าแม่งโดดเข้าไปใส่ฟอร์เรนลิโป้ล้อเลี้ยวอ่ะเชี่ยคนที่
โอเคโอเคโอเค
โอ้
Cherish the
โอ้โอ้ โอ้ ห่วย
กี่นาทีวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ย Nun Jaa คะแนนหนึ่งจุดสองไปไปได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยคะแนนกูหนึ่งจุดสองไอ้สัตว์